ชอบอะไรมากที่สุดในบรรดาบนโต๊ะนี้อันนี้เป็นสุดล้านเป็นสุดชอบพี่ฟ้าแบบอันนี้อันนั้นเขาถามอาหารกันชอบบนโต๊ะนี้คู่นี้บนโต๊ะชอบมากที่สุดชอบทุกอย่างพอได้ได้กินได้กินแหละขี้ยโอ้ยแล้วใส่พี่ฟ้าพี่ฟ้าต้องรอยมือไม่ข้ามมือมีติดไม่รอเลยอ่ะเราอ่ะไม่เราจับตรงปลายเด้อ ไม่ได้แบบใครไล่หายลก็เคยทำแม่เจยก็เคยทำอ๋อก็คือเลิฟใช่ไหมอร่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะคุยกันตั้งนานแล้วว่าอยากไปกินที่ร้านแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปกินสักทีกับในปีสองพันยี่สิบสองแล้ววันนี้ก็คือได้มากินแล้วรู้สึกว่าต้องกลับไปกินแบบออริจินอลจะได้มามวยกันด้วยก็ถือว่าอร่อยอิ่มจริงๆคือ พิซซ่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบบางใช่ไหมเราก็เลยซ้อนกันให้มัน,น,นหนาๆแล้วก็จิ้มกินทีเดียวนี่พิซซ่านี่ิซซ่านี้หมดไปแว